สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถครอบครัว SUV น่าใช้มาฝาก หนึ่ง คันนะครับ ราคาหลักหมื่นสภาพยอดเยี่ยมครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Honda CRV Gen หนึ่ง สองจุดศูนย์ Auto นะครับ คันนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ขับได้ปกติขับได้ทั่วไทยเอกสารครบพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน คันนี้ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดมาให้นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถโดยรวมพร้อมใช้นะครับ ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายนะครับ แล้วก็ประหยัดด้วยครับ กับ SUV รถครอบครัวสภาพนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ หลักหมื่นนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่คลองสามปทุมธานี สนใจนะครับมาลองขับได้เลยครับ สภาพบอกเลยครับว่าน่าสนใจและก็แจ่มมากๆนะครับ ขับสบายนะครับ ขับได้ปกติใช้งานได้ปกติ ระบบไฟระบบแอร์เช็คให้เรียบร้อยนะครับ เอกสารครบนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ ด้วยสภาพด้วยราคาถึงปีจะลึกกับราคาที่เปิดมา ถ้าท่านเน้นนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ รับรองว่าคุ้มมากๆนะครับ เดินทางใกล้ไกลไปได้หลายคนประหยัดนะครับ ติดแก๊ส LPG รุ่นนี้อะไหล่เยอะครับ โดยรวมสวยครับ อยากให้สมาชิกได้เอาไปใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน รถคัดรถสวยรถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน ลองชมดูนะครับจะถูกใจสมาชิกหรือไม่ โดยรวมเราคัดและเช็คเก็บงานมาแล้วทั้งหมดนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นกับ SUV ราคานี้สวยครับบอกเลยครับจากใจใครหาใช้งานเน้นนะครับในใช้งานนะครับ ในการใช้งานถือว่าคุ้มมากๆ ได้รถสภาพดีๆ ประหยัดด้วยครับ ใครสาย LPG อยู่แล้วนะครับ น่าจะเข้าทางเลยครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ อยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ คลองสามปทุมธานี โทรเจรจานะครับ รถดีคัดเช็คสภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ราคานี้นะครับ ย้ำนะครับว่ารถใช้งานปกตินะครับ แล้วก็ดูแลเช็คแล้วนะครับ ช่วงล่างไม่ดังเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ความดันไม่ขึ้นความร้อนปกติครับ นี่เลยครับ สวยๆนะครับ ราคาสภาพฝากไว้ด้วยนะครับ หวังว่าจะถูกใจสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นได้ SUV ถึงปีจะลึกนะครับ แต่รุ่นเนี้ยฮิตมากนะครับสำหรับช่วงเนี้ยเขาไปหาซื้อเอามาเก็บงานแล้วก็เช็คระบบและแต่งสวยๆเป็นออฟโรดก็ยังมีนะครับ โอ้โหสวยมากลองหาดูนะครับ ข้อมูลรุ่นนี้อะไหล่เยอะของแต่งก็ยังเยอะด้วยนะครับ งามๆเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ลองคำนวณดูนะครับว่าถูกใจหรือไม่กับงบประมาณได้แบบนี้ไปใช้งานนะครับ